อ่ะนะครับ สำหรับ อี พี ที่สี่นี้นะครับเรามาเรียนกันในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับในเรื่องของการร้องเพลงไทยเดิม นะครับเสน่ห์ของของเพลงไทยเดิมเนี่ยนะครับจะมีการเอื้อนเออเอิงเอยอือฮืออะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็จะร้องด้วยจังหวะที่ช้า นะครับ นะใช้ภาษาที่สละสลวยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันหนึ่งเพลงนะครับชื่อเพลงว่า เพลงลาวดวงเดือน นะครับสองชั้นนะในอัตราจังหวะสองชั้นเพราะว่าอัตราจังหวะสองชั้นเนี่ยนะมันไม่เร็วแล้วมันก็ไม่ช้าจนเกินไปมันจะอยู่ในระดับที่จังหวะกลางๆนะครับในจังหวะกลางๆนะจริงๆเนื้อเพลงมันมียาวกว่านี้มันมีทั้งหมดสามท่อน นะครับแต่ว่า ครูตัดมาแค่นี้ท่อนเดียวเดี๋ยวให้นักเรียนร้องแค่นี้แหละแต่ว่าร้องสองรอบรอบแรกเราจะลงเสียงต่ำรอบสองเราขึ้นเสียงสูงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนก็ เขียนวันที่แล้วก็จดเนื้อเพลงลงไปอ่ะจดเนื้อเพลงลงไปในสมุดเพลงลาวดวงเดือนเนี่ยแล้วก็จดเนื้อเพลงไป นะครับ เขียนวันที่แบบย่อนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านด้วยนะครับก็จดลงไปในสมุดด้วยเลยนะ เอาให้เวลาห้านาที นักเรียนเขียนเว้นบรรทัดด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้เขียนการเอื้อนลงไปด้วยนะเขียนเว้นบรรทัดให้ห่างกันนิดนึง อ่ะนะครับเมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้วนะลองฝึก ก่อนที่จะร้องเพลง นะครับท่องเนื้ออ่านเนื้อให้ถูกต้องก่อนอ้าวอ่านพร้อมกันเพลงลาวดวงเดือนพร้อมอ่านนะหนึ่งสองสาม โอ้ละหนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลาล่วง อกพี่เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ่ยอ้าวลองแปลดิบทนี้แปลว่าอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ความ ความรัก อ้าวลองดูว่าเขาแปลว่าอะไรโอ้ละหนอดวงเดือนเอ่ยดวงเดือนในที่นี้เขาหมายถึงใคร ไม่ใช่ดวงดาวเขาเปรียบให้เป็นผู้หญิงเออเนี่ยพี่มาว่าวว่าวในที่นี้แปลว่าอะไร พูดพูดว่าอะไรเนี่ย เออรักเจ้าสาวก็รักน้องอ่ะรักผู้หญิงคนนี้นะโอ้ว่าดึกแล้วหนอตอนนี้เป็นเวลาอะไร กลางคืนเออดึกแล้วมืดแล้วพี่ขอลาล่วง เออพี่ขอลาไม่รู้ไปไหนแหละนะอกพี่เป็นห่วงถึงจะขอลาแต่พี่เป็นยังไง เออยังเป็นห่วงอยู่ยังคง รัก รักผู้หญิงคนนี้ เหมือนเดิมนะครับรักเจ้าดวงเดือนเอยเนี่ยเหมือนเดิมนะครับอ้าวทีนี้ เดี๋ยวจะให้ลองฟังก่อนหนึ่งรอบ อ่าลองฟังนะ อ่าลองฟังเพลงก่อนหนึ่งรอบ
โอ้
อันนี้เสียงต้นฉบับจากครูโบ
ละ ดวงเดือนเอ่ย พี่เมื่อว่า รักเจ้าสาวคำดวง
ไม่อีสานมันสำเนียงลาว
โอ้ เดือน
ตรงนี้ลงต่ำ
แล้วหน
รอบแรก
อ พี่ขอลา ลวง
ป่าจิลาเลยบอก
อก พี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือน
รอบแรกต่อไปรอบสอง
โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่ มาว่า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้
แล้วก็ขึ้นเสียงสูงรอบสอง
แล้ว
สูงหมดเลย
พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดว
เสียงสูง
งเดือน
จบ เนี่ยเวลาสอบก็สอบแค่นี้ร้องสองรอบรอบแรกเสียงต่ำรอบสองเสียงสูงอ้าวทีนี้ลองมาฝึกร้องทีละท่อน เพชรดาทำอะไร วิชาดนตรีไม่ใช่วิชาวาดรูปเดี๋ยวโดนอ่ะนะครับโอ้ละหนอเวลาเราท่องเราจะไม่ร้องว่าโอ้ละหนอ อย่างเงี้ยผิดเราจะต้องมีการลากเสียงมีการผันเสียงเอาฟัง โอ้ละหนอ เห็นไหมครับเอาดูคำว่าโอ้คำเดียวนะ โอ้มีกี่มีกี่เสียง สองเสียงฟังว่ามีเสียงอะไรบ้าง โอ โอ อ้าวจดลงไปโอ อ้าวเดี๋ยวให้จดเดี๋ยวให้จด อ้าวดูบนกระดาน นักเรียนที่บ้านด้วย ไม่มีแปรงลบกระดานอีก
ดูดิ นี่ดิ ดูนี่ดิ
นี่แปลงแล้วกระดาษเรื่องใหม่
เออนี่แหละแปรงรุ่นใหม่ อ้าวโอ้ละหนอ ดูดิเนี่ย
เราจะเขียนมาเลย
อ้าวเอ้ยเขียนดิโอ โอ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 
โอเอว จาก
เนี่ย
มือจากหลักคุณมาดูไปละ
โอ อ้าวเขียนคำว่าโอเนี้ยเล็กๆไว้ข้างบนคำว่าโอ
ปากกาเล็ก
ปากกาแดงหรือดินสอก็ได้ เอาเขียนเร็ว โอโอ เอาต่อไป
กูเขียนแต่ว่าโอไม่ต้องโอใช่ปะ
เออก็โอเรามีแล้วไงข้างบนโอให้เขียนว่าโอ เพราะเราต้องผันเสียง
ไม่รู้
เขียนเขียนตามครู จบจบไป ไม่ยาก
ปากกาแดงทำโต๊ะไหมอ่ะมันเป็นเลย โอ โอโอโอโย
โอโอ เอาไมค์ก่อน อ่ะทีนี้ต่อไปเอาลองร้องคำว่าโอพร้อมกันดิโอ เอาหนึ่งสองสามโอ โอ เอาใหม่ สามสี่โอ โอ ฟ้าร้องด้วยเอาหนึ่งสองสามโอ ต่อไปละหนอโอละนอ นอ คำว่านอกับคำว่าหอหอ ผสมกันมันจะกลายเป็นคำว่าหนอ นอ เอาเขียนแบบนี้ นอ เอาตรงคำว่าหนอนะแบบนี้ นอ นี่
น้องแล้วกูน่ะ
นอ เอาเขียนเลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ โอละนอ ลากเสียงขึ้นไป เอาเขียนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวใครสอบไม่ได้นะ เนี่ยโอ๊ตโอ๊ตฝึกเนี่ยเริ่มได้แล้วเมื่อกี้น้องมันก็ฝึกน้องมันก็ได้แล้วเหมือนกัน โอละนอ นอนานหน่อยแล้วค่อยห่อโอละนอ ต่อไปดวงเดือนเอ่ยนักเรียนที่บ้านจดไปด้วยนะครับ เห็นไหมมองเห็นไหมเนี่ย ดวงเดือนเดือน อ้าวฟังโอละนอ ดวงเดือน เอ่ยดวงเดือนอือเอ่ย มีคำว่าอือด้วยเนี่ยตรงคำว่าข้างล่างคำว่าเดือนน่ะ เนี่ยดวงเดือน อือ แล้วก็เอย
อือ
เนี่ย โอละนอ ดวงเดือน เอ่ยอ้าวจดเสร็จแล้ววางปากการ้องพร้อมกัน อ้าวถอดแมส เพชรดาถอดแมสด้วยเดี๋ยวไม่เห็นปากว่าร้องผิดหรือร้องถูก
เขามีได้ไหม
เดี๋ยวใครที่ร้องเบาเดี๋ยวจะส่งไมค์ไปให้
นี่ถอดแมส
ไมค์เสียงสวรรค์
โอ้
เอออ่ะพร้อม นักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านฝึกร้องพร้อมกับเพื่อนที่โรงเรียนไปเลยนะครับจะร้องได้อ่ะพร้อม
เว้ยอัดคลิปมาแหละครู
อะไรนะ
เว้ยอัดคลิปมาเลย
อ่ะ
จะได้เสมอกัน
อ่ะหนึ่ง สอง สามโอละนอ ดวงเดือนเอ่ยลากเสียงไปจนกว่าจะหมดจังหวะเอามาเสียงไม่ดังไม่ได้ยินฝั่งนี้เลยได้ยินแต่เสียงฝั่งนู้น
กู เป็นไงล่ะ
เพชรดาไม่ได้ยินเสียงเอาใหม่หนึ่งไม่ต้องเขินอยู่กันแค่หกคนเอง หนึ่งสองสาม โอละนอ ดวงเดือนเอ่ยต่อไป พี่ มีมีหางเสียงแล้วนะพี่ พี่อีอีอีเอออีอ้าวพี่อีเอาเขียน
แมสงามโม
พี่อี เนี่ยอีอีอี
ไม่แมส เป็นวันแล้ว
พี่อีมาว่าว มีฮอว่าวด้วยพี่อีมาว่าว พี่มาว่าว ว่าวอู
มันคือแม่ดำเป็นร่องแล้ว
เอา เติม
ร่องดำที่กี่บาท
พี่เสียงสูงนิดนึงพี่มาว่าว รักเจ้าสาวคำ
ไอ้เหี้ยแม็ก
สาอ้าวฟังฟังกระต่าย พี่มาว่าว รักเจ้าสาว สาวสาวสาว
เท้า
เออ
เจ้าข่าว
คำว่าสาวเนี่ยสาวสาว
สาหาว
สาว
ฮาวลาว
ซอโซ่ดิ สาวเนี่ยมันจะกลายเป็นคำว่าสาว รักเจ้าสาวคำดวงคำอืออือ คำ คำดวง อืออือ เอ้ย ไม้เอกนะมีไม้เอกด้วย
เอออะไรนะ
เนี่ย พี่มาว่า รักเจ้าสาวคำอือ คำดวงอ้าวร้องพร้อมกัน เสร็จยังจดเสร็จยัง
แล้ว
เร็วรีบเร็ว อ้าวตั้งแต่โอละหนอถึงคำดวงเลย สองบรรทัดแรกหนึ่งสองสาม โอละหนอ ดวงเดือน เอ่ย ที่มาว่า รักเจ้าสาวคำดวง ต่อไปเสียงตาม โอ้ ดึกแล้วหนอ โอ้ อ้าวโอ้ธรรมดา โอ้ ดึกแล้วหนอหนอ
นอแล้ว
หนอหอหนอหอ
มันเดิมมาโห
เออ หนอหอ
เนาะ
โอ้ดึกแล้วหนอ แล้วก็พี่คอพี่อีเหมือนเดิม พี่คอเขียนข้างบนนะ เออพี่คอคอฮอ
ขอ
ตรงเนี้ยขอเนี่ยเป็นคำว่าคอฮอ
ท
นี่พี่คอลาเฮอโอ้ลาด้วย ลาเฮอเออเออ เฮอเออแล้วก็เออ เอาเขียนไป พี่คอฮอฮอฮอไม่โทฮอ
นังอีหล่ะ
พี่พี่คอลาเฮอลวง ลวง ลวงลวงด้วยท่อนนี้ยากนิดนึง
อยากล่วงค่ะอยากล่วง
ลูอวงลูอวง
อย่าล่วงอย่าล่วงถ้าอย่าล่วงว่า
เออเนี่ย พี่ขอลาเฮอลวง
ล่วง
ต่อไป อกพี่ เอาแค่นี้ก่อน
โอ้โหยากพุด
เอาแค่นี้ก่อน
มงน้องประกาศมาให้คุณละ
เอาเขียนเร็วที่บ้านเขียนไปด้วย พร้อมยัง พร้อมยังเดี๋ยวเสื้อไอแตงมาเช็ดกระดาน อ้าวร้องตั้งแต่โอ้ละหนอถึงถึงอะไร ถึงลาล่วงอ่ะ อ้าวพร้อม หนึ่งเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงใครเตรียมนะไมค์จะไปหาท่าน หนึ่งสองสาม โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวงเสียงตาม โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอลา ลวงต่อไปสูงอกพี่ เป็นห่วงอ้าวอกพี่พี่อีเหมือนเดิม เขียนตรงไหนได้ล่ะตรงนี้ละกัน อกเอ้ยอกพี่อ่ะ อกพี่เป็นห่วงห่วงห่วงเออเป็นห่วงอ่ะ
หูหนวก
หูห่วงไม่ใช่หูหนวกนะ หอนกฮูกหูห่วง เขียนงี้ป่ะหูห่วงอ่ะ หอห่วงหอห่วงไม่เอก
หูซ้ำเลย
เออนี่นะ เนี่ย อกพี่เป็นห่วงเห็นป่ะห่วง เอออกพี่เป็นห่วง รักเจ้าดวง รักเออราฮักนี่นี่เริ่มฟังออกแล้ว ราฮักราฮักรักอะ รักนะราฮัก รักเจ้าดวงเดือนเอ่ย รักเจ้าดวงเดือนเอ่ยเอาธรรมดาก็ได้อ่ะ อ้าวอันนี้คือรอบแรก อ้าวร้องพร้อมกัน หนึ่ง ตั้งแต่แรกถึงจบท่อนแรกนะหนึ่งสองสาม โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดว งต่ำ โอ้ว่าดึกแล้วนอพี่ขอลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ยรอบสอง ไป โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวงเสียงสูง โอ้ว่าดึกแล้วนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงสูงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ยอ้าวรอบสุดท้ายตรงนี้ ตรงตรงนี้ รอบสุดท้ายตอนรอบสองอ่ะเดือนเอ๋ยอ่ะเป็นเสียงสูงรักเจ้าดวงเดือนเอ๋ยเดือนเฮ้อเอ๋ยตรงเดือนรอบสองนะ เฮ้อเออเอย เฮ้อเออแล้วก็เอย อ้าวเดี๋ยวร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบแล้วจะปล่อยไปทานข้าว นะครับอ่ะพร้อมพร้อมเขียนก่อน
มาต้อง
เออไอโอ๊ตได้เว้ย
เออไอโอ๊ตนี่ นะ
ได้ไหม
ไอ
เออ โอ๊ตมันได้เรื่องนี่หว่า
โอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ต
แต่วันสอบให้ได้ด้วยนะ อ่ะ
ข้าวกับกู ไทยมันก็ไอ้นี่
มามา
ใช่มันก็อะไร
ไทยไทยไทยมาก็พวกไว้แตงก่อน
ได้ป่ะได้ป่ะ
อ๋อที่กูต้าให้แต่งไง
ไอ้แตงเป็นของขวัญเลยเนี่ย
ตรงนี้โอ้
จากโควิดเนี่ยโควิด
เอาอะไรมา
พร้อมยัง
เอาบอกนี้ดิ
โอ้ยเหลือเวลาอีกเยอะสิบนาที
ทำไมหมดค่าไฟจังอะครู
อ่ะพร้อม
โอ้โหไปทำโกโก้
ไป โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่า รักเจ้าสาวคำดวงต่ำโอ้ว่าดึกแล้ หนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ยรอบสองเสียงสูง โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวงสูง โอ้ ดึกแล้วนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงสูงเดือนเอ่ยโอเคปรบมือตัวเองหน่อยเก่งมากเก่งมากใช้ได้ อ่ะ
มันต้องมีห้าครูมันใช้ไม่
ทีนี้
เก่ง
ได้
นะครับนักเรียน นะงานวันนี้นะครับนักเรียนก็ไปฝึกร้องเพลงนี้มานะครับ
มาลองที่โรงเรียนแล้ว
งานนี้มีมูลค่าทั้งหมดสิบห้าคะแนนนะครับสิบห้าคะแนนนะ
ไม่ได้มาลองโรงเรียน
ครูทั้งคู่นะ
ให้สอบท่องให้สอบร้องเพลงเป็นกลุ่มสามคน ไม่เกินสามคนสองคนหนึ่งคนได้สอบเดี่ยวได้สองคนได้สามคนได้
คนเดียวครู
ไม่ใช่ฟังก่อนแรก ครับนักเรียนที่บ้านก็ไปฝึกฝึกร้องมานะครับโดย ให้ถ่ายวิดีโอ เอาฟังฟังฟังให้นักเรียนทำการฝึกซ้อมอะไรให้เรียบร้อยเสาร์อาทิตย์อะนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งมาให้ครูในกลุ่มไลน์ห้อง หรือ หรือหรือหรือ จะส่งมาในแชทส่วนตัวก็ได้ หรืออีก ถ้าไม่อยากถ่ายวิดีโอก็วันที่มาโรงเรียนก็มาสอบที่โรงเรียนแต่ครูว่าถ่ายวิดีโอมาดีกว่า
วันอังคารวันจันทร์พวกหนูมาเอ้ยวันอังคาร
อาทิตย์หน้าลูกมาลูกมาทุกอาทิตย์เลย
อ่ะโอเค
ลูกมาทุกวันเลยตอนนี้
นะครับนักเรียนที่บ้านก็ไปฝึกร้องเพลงมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบ